สวัสดีค่ะ ก่อนฉีดฟิลเลอร์นะคะ เรามา checklist สิ่งที่ควรดูและสิ่งที่ don't ทำก่อนฉีดฟิลเลอร์ค่ะ Checklist นะคะ do and don't ที่ควรทำก่อนฉีดฟิลเลอร์ค่ะ don't ข้อที่หนึ่งนะคะ งดเหล้าค่ะ งดแอลกอฮอล์แล้วก็งดการสูบบุหรี่นะคะ เพราะว่าหลังจากฉีดฟิลเลอร์ไปเนี่ยจะทำให้เกิดอาการบวมช้ำได้ง่ายค่ะ ข้อที่สองนะคะ สิ่งที่ don't ทำค่ะ คืองดอาหารเสริมและวิตามินทุกชนิดก่อนอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ต่อมานะคะ do list ที่ต้องทำค่ะ หนึ่ง ค่ะ แจ้งให้แพทย์ทราบนะคะว่ามีโรคประจำตัวใดๆ และแพ้ยาใดๆก่อนฉีดฟิลเลอร์ค่ะ do ข้อที่สองนะคะ ก็คือเคยมีประวัติผ่าตัดบนใบหน้าใดๆนะคะ อย่าลืมแจ้งให้แพทย์ทราบค่ะ do ข้อที่สามนะคะ ก็คือเราทานวิตามินอาหารเสริมใดๆ อย่าลืมแจ้งให้แพทย์ทราบนะคะ เช่นแอสไพรินหรือว่าวาฟารินค่ะ